ถ้าจะให้ยินแนะนำนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องแนะนำมากแล้วสำหรับบริษัทนี้ถือว่าน่าเชื่อถือได้ สวัสดีค่ะ พี่ยินนะคะ พี่ยินเนี่ยปกติอาศัยอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจอยู่ที่นู่นนะคะ พี่ยินต้องการอยากจะสร้างบ้านที่อุบลราชธานีตรงนี้คือนาสวงนะคะ จะปลูกบ้านให้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ถามว่าพี่ยินรู้จัก KW HOME ได้ยังไง พี่ยินรู้จักผ่านน้องชายค่ะ ก็เลยน้องชายก็เลยแนะนำบริษัทนี้ให้ แล้วพี่ยินก็ได้ไปศึกษาได้ไป search ดูว่าบริษัทเนี้ยเป็นยังไงทำงานยังไงตามเพจตาม YouTube ของเขานะคะ ก็เลยตกลงเลือกบริษัทนี้นะคะหลังจากที่วันนี้เลยนะคะ วันนี้พี่ยินมารับมอบบ้าน มาตรวจเช็คบ้านก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากค่ะ แล้วก็การดูแลของบริษัทดีมากนะคะ น้องๆทีมงานประสานงานมีคำถามสงสัย ทักเข้ากลุ่มน้องตอบรวดเร็วทันใจหมดนะคะ ดีค่ะดียอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ถ้าจะให้ยินแนะนำนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องแนะนำมากแล้วสำหรับบริษัทนี้ถือว่าน่าเชื่อถือได้ พี่ยินใช้เวลา ในการสร้างบ้านหลังนี้พี่ยินจำได้เลยว่าวันนั้นอะเซ็นสัญญาวันที่ 23 เดือนกันยานะใช้เวลาแบบน่าจะ 7-8 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ในการสร้างบ้านหลังนี้คือเสร็จจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างพวกอะไรที่พี่ยินต้องการเพิ่มเติม พี่ยินแค่แจ้งเข้าไปบริษัทจัดหาเพิ่มเติมให้โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหานะคะ เช่นผ้าม่านเพิ่มแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแอร์ตัวนี้พี่ยินก็สั่งติดเพิ่มนะคะ ปกติทางบริษัทแถมให้พี่ยิน2ตัวนะคะ ยอดเยี่ยมค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย